ครับวันนี้ก็มาเดินมันนะครับ เดินมันนะครับขุดมันแล้วก็ฝานมันแล้วก็มาเดิน เดี๋ยวจะมาเดินมันกัน มาดูว่าเดินมันจะเป็นยังไง <laughs> สนุกนะฮะเดินมันเนี่ย แต่เราจะร้อนๆหน่อย นี่เวลาก็ประมาณ 9 โมงอะ9 โมงเช้า บรรยากาศ ท้องทุ่งนาครับ เดินมันมีลูกหมาด้วย หมาด้วย <laughs> นี่แม่ครับ ให้ผมเดินบ้างดิ แม่บอกอย่ามาเข้าใกล้ มาจอดกัน จอดกัน จอดกันดิ จอดกัน <laughs> ให้ผมเดินสักเที่ยว <laughs> ถ่ายให้ด้วย
จะเลี้ยวได้ปะล่ะ
ได้อ่ะ ยืนถ่ายไกลๆก็ได้
อืม
เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวได้ไหมตอนนี้ก่อน อันนี้เดินเดี๋ยวหนึ่ง
เกียร์หนึ่งอันเนี้ยดันดันเดี๋ยวไม่บีบไปสิเดี๋ยวเวลานั่นมันก็เลี้ยวนั่น
อันเนี้ย ดัน อ่ะ ดัน
เออ
ดันโอเค
เออเวลานั้นแล้ว ค่อยๆไปก่อน ยืนอ้าว
นี่ใช่ไหม
เออเออเอาเลย <laughs> อืม เอาเลี้ยวเลี้ยว เออจะมาเที่ยววันนี้ อ้ายนะ <laughs> อ่า เออแล้วก็มาที่พอ แล้วก็เนี่ยตีโค้งมานี่เลย นะโค้งมานี่เลย
วนตรงนั้นใช่ไหม
เข้ามาเลย ไม่ต้องไปถึงนู่นละวนมานี่ได้เลย จะไปเฉียวไอ้นู่นอีก บีบ ฮะ ไปหลบไปนู่นหน่อย เราจะไปเฉียวหัวไม้แล้วพอ ก็จอด หันหัวรอบจ้ะ หลบเข้าในกองอ่ะ <laughs> เอา
เบาป่ะ
ดับเลย
แค่นี้เหรอ
ท่านี้แหละก็ได้เหงื่อแล้ว
เอามันสนุกดีเหมือนกันนะ
ไม่ถ้า
เออ
มันยังไม่คล่องอ่ะเราทำเรื่อยๆมันก็คล่องอย่างเงี้ย ไม่ใช่เวลาเราวนไปแล้วไม่ต้องตีโค้งว่าพอหน้ามัน
อ่า
ประมาณนี้เราก็เลี้ยวเพราะไอ้นั่นมันจะพอดีนะ
อ๋อ
ถ้าหน้ามันเลยอ่ะคุณว่านี่มันก็ตีออกไปนอกลานเลย
ไอ้ตรงเนี้ยน่ะ
ใช่พอคะแนนว่าพอหน้ารถเขาอยู่ถึงนี่เราก็เลี้ยวเลยไอ้นั่นมันก็จะอยู่ในวงนี่ไงทีนี้เราออกไปมันก็นู่นแล้วว่า
อ่า อ๋อ มันก็จะขยายหน่อย
ใช่
<laughs>
อย่างนี้แหละ
อ๋อฝึกเด้ก็ต้องฝึกปะ อ่ะ
ได้ทะลุหน่อย
ได้อรรถรสนิดนะของชีวิต ทำให้รู้
ไม่ยากหรอก
อ่า
มันเลี้ยวเป็นอะไรเป็นไปแล้ว เราไม่ได้อยู่เป็นอาจินอย่างแม่นี่มันเป็นอาจินละ แต่มันก็ไม่ได้ทุกคน
ได้สักกี่ตันอย่างเงี้ย
ฮะ
ถึง10ไหม
ไปติดแล้วมันได้อยู่แต่ทีนี้ไม่รู้มัน จะได้เท่าไหร่แป้งมันแบบมันปีนี้มัน แป้งมันไม่ค่อยดีมันแรงนะ
นี่ครับเนื้อมันนะ
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง ทำแป้งมันนะ
โอ้ยเดินมัน เดินมันต้องเป็นไปด้วยอย่างเงี้ยถึงจะเดินมัน ถึงจะเดินมันนะแต่ถ้าเกิดเดินเฉยๆก็จะไม่มัน